เราคิดว่าการฉีดวัคซีนนี่เป็นของจำเป็นนะฮะ นอกจากจะช่วยตัวเราเองแล้ว ยังจะช่วยคนอื่น ไม่ให้เราเป็นคนกระจายโรคไปให้เขาอีกนะครับ วัคซีนสำหรับโควิด -19 เนี่ย ดีทุกตัว เพราะนั้นมีโอกาสต้องรีบฉีดเร็วที่สุดนะครับ เท่าที่ทำได้นะครับ
ผมได้มีโอกาสฉีดวัคซีน ป้องกันโควิดนะฮะ เมื่อ2 วันที่ผ่านมานี่เอง ผมคิดว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะเป็นการป้องกันโควิดได้อย่างดีที่สุดเลย โควิดนี่มันระบาดรอบที่3แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เลยอยากจะชักชวน ผู้ที่กลัว การฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วครับ เพราะว่า เป็นการป้องกันที่ดีที่สุดเลย
ผมก็ได้ตัดสินใจมาฉีดเพราะว่า มันจะได้เร็วครับมันจะได้ปลอดภัย ฉีดแล้วก็รู้สึกไม่มีปัญหาครับขณะนี้นะครับฉีดได้สัก 20 นาทีเดี๋ยวก็สบายดีครับ ไม่เจ็บครับ ผมก็ 80 แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ก็ขอเชิญชวนให้ท่านทั้งหลาย มาฉีดป้องกันเถอะ เพราะว่า กันไว้ดีกว่า ถ้าเป็นแล้วมันมีสิทธิ์ตายได้เยอะ ถ้าเราฉีดแล้วยังไงถึงมีโอกาสติดก็ยังไม่เป็นไม่ร้ายแรงนะครับ
มาฉีดวัคซีนกันนะครับ
เราอยากให้คนไทยทุกคนกลับมาดำเนินชีวิตปกติ ลดการแพร่กระจายของเชื้อ นั่นคือเราต้องร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ด้วยการฉีดวัคซีนให้มากและรวดเร็วที่สุด
ผมได้เห็นการพลัดพรากและการสูญเสีย ท่านมีโอกาสเพิ่มภูมิคุ้มกันกับตัวท่านเองได้ มาฉีดวัคซีนกันเถอะครับ
ขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จำนวนมากขึ้น เราจำเป็นต้องขยายหอผู้ป่วยเพื่อรองรับ วัคซีนสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ และคุณคงไม่อยากเป็นคนต่อไปใช่ไหมคะ มาฉีดวัคซีนกันนะคะ
พบปอดอักเสบราว 50% อาการรุนแรง 10% และใช้เครื่องช่วยหายใจ 4% แต่ทั้งหมดนี้ป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนโควิด -19 เกือบ 100% มาฉีดวัคซีนกันนะครับ
และวัคซีนที่ดีที่สุด คือวัคซีนที่คุณได้ฉีดเร็วที่สุด เราไม่อยากสูญเสียผู้ป่วยไปต่อหน้าต่อตา เราไม่อยากเลือกที่จะรักษาเฉพาะคนบางคน คุณสามารถช่วยเราได้ มาฉีดวัคซีนกันเถอะค่ะ
เราต้องใช้ยาและเวชภัณฑ์ที่มีอยู่จำกัดในการรักษาผู้ป่วย ท่านสามารถที่จะลดภาวะการติดเชื้อโรคโควิด -19 ได้ ด้วยการฉีดวัคซีนกันนะครับ
ทางเดียวที่จะหยุดการแพร่เชื้อและลดความรุนแรงของโรคทำได้โดยการเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่ มาฉีดวัคซีนกันเถอะครับ
มาดูแลตัวเองให้ปลอดภัย คนที่เรารักปลอดภัย สังคมปลอดภัย มาฉีดวัคซีนกันเถอะครับ
ผมเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องดูแลผู้ป่วย และผมไม่อยากเห็นการแพร่กระจายของเชื้อ มาฉีดวัคซีนกันนะครับ
ใครจะเป็นผู้ช่วยหยุดความรุนแรงและการสูญเสียจากการระบาดครั้งนี้ นั่นคือคนไทยทุกคนร่วมกัน
มาฉีดวัคซีนกันนะครับ